สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆห้องมะละกอทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันทั้งเจ็ดไปแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูตรงกับวันพฤหัสบดีที่หนึ่งเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เปลี่ยนเดือนใหม่อีกแล้วนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ เราจะเปลี่ยนเดือนใหม่ แล้วก็คุณครูก็มีเดือน ปี ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆจะจดจำยากมากเลยนะคะ เพราะปีหนึ่งมีทั้งหมดสิบสองเดือนนะคะ เด็กๆ แล้วมันก็จะจำค่อนข้างยาก มีเดือนอะไรบ้างนะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆจดจำได้ง่ายนะคะ ว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือนนั้นมีเดือนอะไรบ้างนะคะ คุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังได้ชมและก็จดจำได้ง่ายนะคะ อ่า เด็กๆเชิญรับฟังรับชมเพลงที่คุณครูนำมาฝากได้เลยค่ะ
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
Months.
เดือน
January,
มกราคม
February,
กุมภาพันธ์
March,
มีนาคม
April,
เมษายน
May,
พฤษภาคม
June,
มิถุนายน
July,
กรกฎาคม
August,
สิงหาคม
September,
กันยายน
October,
ตุลาคม
November,
พฤศจิกายน
December.
ธันวาคม